สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The MEGA นะครับ สำหรับวันนี้เรามาดู รถทรายนะครับนี่ ทรายรองพื้นเทถนนนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปกับพี่ฟลุ๊กนะครับ WA 270ครับตักให้ครับ มาวะเนี่ย ถอยมาแม่ โอเคครับ โอเคครับ โอ้สวยครับสวยครับ สติ๊กเกอร์สวยครับสติ๊กเกอร์สวย นะครับสติ๊กเกอร์สวยครับ นี่ โอ้สองบุ้งกีก็เกือบเต็มแล้วครับ นิดนึงครับอีกนิดนึง นิดนึงครับ ไปน้ำไปนะ นิดนึงครับอีกนิดนึง โอเคครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปชั่งดูนะครับ นี่ครับใส่ขนาดนี้ครับกี่ตันครับนี่6 ล้อนี่ต้องพิกัดเขาห้ามเกิน15 ตันนะครับ น้ำหนักรวมรถนะครับ มีหลบ หล่นนิดๆครับโอเคครับ ถูกไปสั่งมือนะ
ตั้งความมา
โอ้ลำโพงบ้านครับนี่ลำโพงบ้านเข้ามาอยู่ในรถได้ครับ มาดูครับ
มีทุกแนว
มีสูแนวโอ้
สัตว์เลี้ยง
อยู่ทุกที่ครับสัตว์เลี้ยงครับนี่ เป็นเพื่อนในยามเหงานะครับ โอเคครับมาขึ้นตาชั่งดูครับ หนักเท่าไหร่ครับนี่ ห้ามเกิน15โอ้ยเหลือเยอะครับเหลือเยอะ อีกหลายครับอีกหลาย12 ตัน 540ครับโอเคครับ ผ่านครับ อีกหลาย ต่อข้อขึ้นมายังได้ครับนี่ พี่ฟุกว่าสบายโอเคครับเดี๋ยวชมกัน บางไหนเนาะ
เจอ
โอเคจีเอิญ ท่ากลางครับ เจเรียก สายว่างครับ
เนี่ยมัน
โอ้ยยัง โอ้ยใหญ่ไกลเบียโอ้ได้วะ ปั๊บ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  ไม่หกครับไม่หก
โอ้ยใหญ่ออกเกิน
เกินเลยเกินเลยนี่ เข็มไม่ขึ้นวันนี้ฟุก
ขึ้นครับ
โอ้ไม่ขึ้นครับ มาดู top speed ครับ top speed ได้อะไรครับ60
60
top speed ที่60โอ้สติกเกอร์สวยนะครับนี่ได้มาจากไสเนาะนี่ นี่ครับสติกเกอร์ครับ สวยดีนี่ โอ้ที่ มันน้องตู่แล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับมาดูครับรถสวยครับนี่
แอบเสียงครับ
เสียก๊อฟนะครับเสียก๊อฟ นี่ครับรถเสียก๊อฟครับ
ว่า
ดูครับเอายิงครับตีไฟใส่ไม่ใส่ครับ โอ้ยิงอีหลี
นิ่งนิ่ง
นิ่งอีหลี
หายใจครับ
ใหญ่อีหลี
เก็บ
เก็บเลย
มือมันจะบีบใส่เขาอีก
เลยครับ ยิงมันกำลังอ่ะเฮ็ดหยังหมู่นี่มาเนี่ย
เหลา
เหลา โอเคครับเดี๋ยวมันโยกนะครับนี่ เดี๋ยวเจอกันหน้างานครับ ของแท้นี่ครับรถแห่มาเจอครับ
อ๋อ ใช่ครับ
นี่ครับมาจากไหนครับนี่
สาวทั้งรถ
โอ้ชัยภูมิครับ
มีคนมาทั้งรถ
คนไหมมีคนไหมพี่ฟุกอยากรู้ครับ
ว่าพอเหลี่ยมมง
ชอช้างมิวสิกโอ้รถก็สวยเถอะ
อ๋อเบื้องข้างหลังมาเป็นรถบัส
อ๋อ แดงอีดีเหรอ
ข้างหลังมาคืออย่างรถบัสดี
เสียงยัง
ที่เกิดโทรมา ฮัลโหลครับ นี่เราออกจาก บ้านโจทย์แล้วไปหลังวัดบางเก่าบ่ ถนนดำ โอเค โอเคโอเค โอเคโอเค โอเคครับ โอ้เออ
เออ
มีหูฟัง ยางหนีบมันบ่ดีแล้วประตู นี่ไหมยางหนีบน้ำยางปิด
โอ้มันเล่นอ่ะล้มได้เขาได้
แม่ต้องซื้อมาใส่เป็นยังไงคือ
โอ้อยาก
ตัวหนีบน้ำกระจกน้ำประตูไหม
มันมีอยู่บ่มีขายบ่
ตัวอิหยังนะเป็นเส้นแล้ว เน็บเน็บผม
เป็นไงวะ ห้องกันห้องตะพ้นกับมีบ่รถตะพ้น
แม่น
เอาบ่โอ้
ขัดกับมีเราซื้อมาใส่
เงียบบ่
เออเป็นดีๆเนียบดี มันปิดเปิดได้หรือเปล่า
โอ้มันยัดเข้าไปเหมือนเลย
ใช่
เฮ้ยรถยางมาตอยนะครับนี่ ตอนนี้กำลังทำสี่เลนนะครับน่าจะเป็น ล็อตสุดท้ายนะครับนี่ที่จะลงพื้นนะครับ เพิ่มความหนา ลงพื้นครั้งนี้แล้วน่าจะบดเรียบร้อยแล้วก็บดเรียบแล้วก็น่าจะตีเส้นเลยนะครับเก็บงานพร้อมส่งมอบงานนะครับ ถนนสี่เลนนะครับนี่ งานใหญ่ครับ หลายร้อยล้านครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่กันนี้กำลังตีเส้นนะครับ
เส้นมัน
นี่เป็นของเสียทีมนะครับเสียทีมนะครับ
เอาไปได้ครับลุงเนี่ย
ทีมพูครับ
ต้นลุก
ตอนนี้เราอยู่กับเสียฟุกนะครับ
ทรงนะครับ
โอ้ถอยเข้าตรงนี้นะครับนี่ จะเป็นแถวหัวสะพานนะครับ เอารถที่เหลือแค่รถไถอยู่เสวะฟุก เอาไว้เสวะ โอ้รถเยอะครับ ระมัดระวังเป็นพิเศษครับ
โอ้
โอ้นี่นะครับหน้างานนะครับ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ รอจังหวะครับรอจังหวะที่รถโล่งๆนะครับ
ไปไง
รอจังหวะก่อนนะครับ
เรื่อยๆรถเยอะ
รถเยอะมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างครับ
ไปดู
โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะถอยเข้าไปนะครับข้างในครับ โอ้ฝุ่นอยู่นะครับ อันนี้เป็นการลงท่อด้วยนะครับลงท่อแบบเทลีนด้วยนะครับ ก็เลยต้องทำทางให้มันขึ้นมา นิดนึงนะครับ เพื่อซอฟนะครับเพื่อซอฟเพื่อลดแรง ลดน้ำหนัก ลดลงนะครับ น่าจะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับนี่
คือบ่มากลับนี่จังไง
ครับ
มาเลี้ยวกลับนี่ก็ได้ต้น
โอ้ ครับครับแมนอยู่
แม่น
<laughs>
จังบ่นักมือจะบวมนี่นี่
ครับครับ
โทรบอกเขาเจ้าว่า
ครับครับ ดินก็จะมีบวมบ้างบางจุดนะครับ ซอฟบ้างนะครับนี่ เอ๊ะไหนผม น้ำเหรอโอ้ ผิดครับผิดตรงนี้น่าจะลงทรายเรียบร้อยนะครับ พี่ฟลุ๊คนึกว่าต้องถอยเข้าไปแถวแถว รถไถนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้ก็เลยเดินหน้าออกไปแล้วนะครับ นั้นเป็นเสียเกอร์นะครับ เสียเกอร์คู่สกุลนะครับ ดัมซิ่งปูนด่วนครับ วันนี้ก็น่าจะเอาแบบมาลงแล้วก็จะมาเข้าแบบนะครับ พรุ่งนี้ถ้าเข้าแบบเร็วก็น่าจะได้เทนะครับ นะครับ แรงครับ สายไฟสายไฟ เนี่ยอันตรายนะครับ ถ้าเทตามหมู่บ้านในชุมชนนี่ก็ ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เรื่องสายไฟนี่เพราะว่ารถดำยกดำครับเวลายกดำนี่สูงครับ พ่อ โอ้สวยครับ ไปได้เรื่อยๆ โอ้ดำแบบ ไม่ต้องเกรดยากครับเนี่ย เขี่ยได้เลยครับ น้ำแบบนี้รถเกรดตกงานนะครับเนี่ย น่าจะโอเคนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องขอตัวนะครับ ลาไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวกลับกับ คุณก๊อฟก็ได้ครับ พวกเดี๋ยวให้กลับกับหมอก๊อฟก็ได้พวก ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณหลายๆเด้อ เดินทางปลอดภัยครับพี่ฟุ๊ก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายขอบคุณครับ ฟังเสียงท่อครับ โอ้โหเครื่องแน่นๆครับ